เอาละฮะกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Moonlight Blade นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาดูนะครับว่าถ้าเริ่มเล่นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำใน หก วันแรกควรทำอะไรบ้างนะครับ และระบบทั้งหมดมีอะไร ต้องบอกก่อนว่าเกมนี้เนี่ยดีตรงที่ในสัปดาห์แรกของทุกคนนะครับ ทุกคนเนี่ยจะได้เปรียบเท่าเท่ากันหมดนะครับ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากัน เพราะเขามีเพดานเลเวลและการลงดันหรือหา อี เอ็กซ์ พี เนี่ยพอๆกันทั้งหมดนะครับ เพราะงั้นตรงนี้แหละที่เราจะได้ไม่เสียเวลา ก็ต้องมาดูกันว่าในแต่ละวันเนี่ยมันไปสุดได้ที่ตรงไหน และควรจะทำอะไรต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะ ShopeePay เนี่ยเขาร่วมฉลองเปิดตัวเกมใหม่ Moonlight Blade นะครับ แค่เราเนี่ยทำการเติมเกมบนเว็บเติมเกม .com แล้วเลือกจ่ายผ่าน ShopeePay ครั้งแรกนะครับ ในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ยเราก็จะได้ไอเทมฟรีมูลค่า สามร้อย บาทนะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยให้เราเข้าไปที่เว็บเติมเกม .com นะครับ แล้วไปที่เกม Moonlight Blade นะครับนี่เพื่อที่เราจะได้ทำการเติมนะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบ แล้วให้เราทำการเลือกจ่ายผ่าน ShopeePay นะครับ นี่เลยครับ คลิกเข้ามาปุ๊บเห็นไหม ก็จะมี rate ราคาต่างๆนะ แล้วก็จะมีในส่วนของพวกโบนัสนะที่เราจะได้จากการเติม ShopeePay ด้วยนะครับ เราก็เลือกเติมได้เลยนะครับ เท่าไหร่ก็ได้นะ แล้วทำการกดชำระเงินนะครับหลังจากเติมแล้วนะกลับไปที่หน้าเว็บเติมเกม .com นะครับ แล้วกดไปที่รูปภาพกิจกรรมของ ShopeePay ด้านบนเนี่ยนะครับ นี่นี่นี่กดเลยนะครับปึ๊บเพื่อเข้าไปที่หน้ากิจกรรมนะครับ และให้เรานะครับทำการเลื่อนไปด้านล่าง เลื่อนไปจนสุดเลยนะครับ หาคำว่าคัดลอกโค้ดที่เราจะได้ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไปปึ๊บเนี่ยเราก็จะได้โค้ดมานะครับ และให้เรากลับเข้าไปที่ตัวเกมและนำโค้ดที่ได้นะครับ ไปรับไอเทมฟรีๆชิวๆเลยนะครับ เงินที่เติมไปก็ยังอยู่แถมยังได้ไอเทมมาฟรีๆอีกด้วยนะครับ โคตรคุ้มนะผมบอกเลย โปรโมชั่นนี้เนี่ยแลกรับไอเทมได้ตั้งแต่ สอง สิงหาคมถึง สิบห้า สิงหาคมนี้เท่านั้นนะครับ จำกัด หนึ่ง สิทธิ์ต่อ หนึ่ง บัญชี ShopeePay หนึ่ง โค้ดต่อ หนึ่ง ตัวละครในเกมนะครับ แนะนำนะครับ เติมเกมต้องเติมผ่าน ShopeePay บนเติมเกม .com โปรโมชั่นเพียบนะครับ นี่ครับดูนะได้จริงนะครับ ดูของเพียบเลยนะครับ โอ้โห คุ้มมากเลยนะครับ แล้วที่สำคัญนะ เราก็จะได้ของรางวัลนะครับ จากเติมเงินครั้งแรกของในตัวเกมอีกด้วยนะครับ เท่ากับว่าเราได้ สอง ต่อเลยนะ จากทั้ง ShopeePay ผ่านเติมเกม .com นะครับ แล้วก็จากตัวเกมของ Moonlight เองอีกต่อหนึ่งนะครับ เริ่มแรกนะครับ หลังจากที่เราเลือกตัวแต่งตัวอะไรเสร็จแล้วเนี่ย ในส่วนแนะนำอาชีพทำไว้ให้แล้วนะครับ สามารถไปดูคลิปก่อนๆได้นะครับ มาถึงปุ๊บเราก็ทำ quest บังคับปกติทั่วไปเลยนะครับ วิ่ง quest ชิวๆพอมาถึงเลเวล สิบสาม เนี่ยก็จะมีพวก quest รายวันนะครับโผล่ขึ้นมาให้เราทำ quest รายวันต่อนะครับ พวกนี้เนี่ยจะได้พวก อี เอ็กซ์ พี ไวขึ้น แล้วก็สำหรับคนที่ไม่รู้จะไปเริ่มตรงไหนนะครับ ตรงนี้แหละจะเป็นในส่วนช่วยไกด์นะครับ ที่เราจะค่อยๆทำตาม quest รายวันได้ไปทีละอย่างทีละอย่าง แล้วพอถึงเลเวล ยี่สิบสอง นะครับ ตรงนี้เนี่ยระบบกิลจะเปิดให้เราเนี่ยทำการเลือกฝ่ายก่อนนะครับ ถึงจะสามารถเข้ากิลได้ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ยังไงก็ต้องมี จะทำให้เราเนี่ยเวลและพลังเนี่ยไปได้ไวมากกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยคนที่ไม่มีกิลกับคนที่มีกิลเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ทั้งของที่ได้และก็เวลนะครับ หรือว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยคนมีกิลจะค่อนข้างได้เปรียบนะครับ แนะนำว่ายังไงก็ต้องมีนะ เพราะว่ามันจะมีพวกร้านค้านะครับที่ซื้อของกิจกรรมหรือลงดันต่างๆเนี่ยได้ของ อี เอ็กซ์ พี ต่างๆด้วยแล้วก็ที่ช่วยได้มากที่สุดเลยเนี่ยก็จะตรงพวก skill guild เนี่ยแหละนะครับ อย่าลืมเก็บเหรียญพวกอุทิศไว้ด้วยนะครับ มีให้แลกตรงไหนแลกให้หมดนะ เรามาอัพตรงเนี้ยครับเห็นไหมนี่นี่นี่ช่วยได้เยอะมากๆนะครับ แล้วก็อัพตามที่เขาแนะนำไปเลยนะครับ อันนี้จะได้วันที่สองนะ เพราะว่าวันแรกเนี่ยมันยังจะตันอยู่นะครับ เวลยังไม่ถึงจะมาอัพได้วันที่สองเนี่ย อย่างวันแรกวันสองเนี่ยก็พยายามเก็บให้ได้เยอะๆ ได้เท่าไหร่เก็บให้หมดนะครับเนี่ยเราก็มาอัพเห็นไหมจะได้พวกค่า เอส พี อาร์ ค่า Echo อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อัพตามที่เขามีเขียนว่าแนะนำเลยมันตรงกับสายเรามากที่สุดแล้วนะครับ ส่วนการหาพวกเหรียญอุทิศกิลเนี่ยเข้ามาที่ตลาดนะครับ แล้วก็ร้านค้ากิลเนี่ยครับ แล้วเราสามารถทำการแลกพวกเหรียญอุทิศกิลพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เราก็แลกไว้เยอะๆนะครับ เพราะมันค่อนข้างสำคัญมากในช่วงแรกๆนะ ผมบอกเลยพอถึงเวล ยี่สิบสาม นะครับ เขาก็จะทำการเปิดระบบร้านค้าแลกเปลี่ยนนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะมีพวกร้านค้าเหรียญกิล ม้วนภาพ เกียรติยศ เหรียญสมบัติอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของการประมูลนี่เลยครับ ก็จะเป็นพวกการประมูลกิลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่เปิดอีกหนึ่งระบบเลยก็คือระบบคู่หูนะครับ นี่ปึ๊บ นี่ค่าความชอบนะครับ ก็จะเป็นพวกคู่หูต่างๆนะครับ มีให้สุ่มนะ ซึ่งอันนี้เนี่ยคู่หูนะครับจะทำการช่วยเราได้เยอะนะครับ เวลาต้องลงนู่นลงนี่หรือว่าเพิ่มพวกพลังต่างๆนะครับ คู่หูนี่ก็จะค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆนะครับ ในระบบคู่หูในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็ยังสามารถเอามาใช้สุ่มได้ด้วยนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวผมสุ่มโชว์สักหนึ่งรอบละกันนะครับปึ๊บ นี่ครับปึ๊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 บ
天香女子
เปี้ยงอ่าเนี่ยก็จะได้ประมาณนี้นะสำหรับคู่หูก็เอามาใส่ทีม
只可。
ซึ่งระบบคู่หูเนี่ยผมก็ได้ทำเอาไว้แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะทำแยกแบบละเอียดอีกรอบนึงนะครับ ให้ได้เห็นกันชัดๆนะฮะอ่าต่อไปนะครับ พอถึงเลเวล ยี่สิบห้า นะครับ ก็จะทำการเปิดระบบท้าทาย ก็จะเป็นในส่วนของเรือนเทปอนะครับ เรือนเทปอเนี่ยจะเป็นเหมือนการลงหอคอยนะครับ หรือว่าการลงระบบร้อยชั้นนั่นเองอ่ะก็ใช้ไอ้คู่หูนะครับที่เราสุ่มมาได้นั่นแหละ เอามาใช้ในการลงในด่านนี้นะครับ นี่ก็จะได้เป็นพวกของรางวัลเพิ่มเติมอะไรพวกนี้เนี่ยแหละอ่ะเดี๋ยวลงให้ดูเลยนะครับปึ๊บเราก็แค่วิ่งเข้ามานี่เรียบร้อยเราก็สู้พวกนี้นะครับ คู่หูเราก็ใช้สู้ด้วยนะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าคู่หูมันสำคัญยังไงมันใช้สำคัญในตรงนี้มากๆนะครับ นี่แล้วเราก็จะได้รางวัลในการผ่านด่านครั้งแรกประมาณนี้ เราก็ท้าทายไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะลงไม่ไหวนะครับ แล้วก็จะมีระบบของ ประชันยุทธนะครับหรือว่า พี วี พี หนึ่งหนึ่ง นั่นเองก็จะเปิดในเลเวล ยี่สิบห้า เหมือนกันนะครับสำหรับตรงนี้นี่เข้ามาที่ประลองนะครับแล้วก็หนึ่งปะทะหนึ่งแล้วก็เริ่มจับคู่เลยครับอันนี้ก็เล่นง่ายครับดวลแบบ หนึ่งหนึ่ง ชิวๆเลยใครฝีมือดีกว่าก็ได้ไปนะฮะ <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้ครับก็มาดิครับก็มาดิครับถ้าอย่างนี้น่าจะชนะใสๆนะครับเรียบร้อยก็จะประมาณนี้สำหรับการต่อสู้แบบ หนึ่งหนึ่ง นะครับก็ไม่ได้มีอะไรยากเย็นนะครับแค่นี้เลยต่อมานะครับพอถึงเลเวลที่ ยี่สิบแปด นะครับอันนี้คือใกล้จะจบใน Day วันแล้วนะครับหรือว่าในวันแรกนะครับระบบมันก็จะตันที่ คร่าวๆน่าจะประมาณเลเวลสามสิบสี่นะเนี่ยนะครับต่อไปก็จะเป็น dungeon นะครับ dungeon นี้ก็จะเป็น dungeon เขาเสียนกวางมังกรก็เป็น dungeon แบบลงปกติทั่วไปเลยนะครับเนี่ยพวกของรางวัลที่ได้นะครับโอกาสที่ชนะนะก็จะมีพวกเนี่ยครับของไอเทมนู่นนี่นั่นต่างๆชุดนะครับในการเอามาใส่เป็นเพิ่มพลังในตัวเรานะครับพอมาถึงเลเวลสักประมาณ สามสิบสอง นะครับระบบ Battle Royale นะครับก็จะทำการเปิดขึ้นหรือว่าภารกิจโดดร่มนั่นเองเป็นการสู้แบบ Battle Royale สำหรับคนที่ชอบแนว โดดร่มนะครับก็สามารถเล่นได้อันนี้มันสุดๆผมบอกเลยเดี๋ยวจะทำรีวิวเต็มๆให้นะครับโหมดโดดร่มเนี่ยเนี่ยครับแล้วก็จะจบในวันแรกนะครับจะอยู่ที่เลเวลประมาณสัก สามสิบสามถึงสามสิบสี่ นะครับที่เหลือก็หาอะไรทำ quest ที่เหลือทั้งหมดนะครับอันไหนยังไม่ได้ทำทำเดินเล่นเสพภาพคุยกับคนในเซิร์ฟได้ชิวๆเลยนะครับหาเพื่อนเล่นนะถ้าตั้งใจเล่นเนี่ยมันจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณสักไม่เกินสามชั่วโมงนะครับสำหรับในวันแรกตรงนี้แหละเราจะรู้ตัวเองแล้วว่าอาชีพที่เราเลือกมาเนี่ยเราชอบไหมเล่นเข้ามือหรือเปล่านะครับเพราะได้ทำทั้ง quest ลงดันแล้วก็พวก พี วี พี ต่างๆนะครับถ้าไม่ชอบเนี่ยก็สามารถเล่นตัวใหม่ได้ตั้งแต่วันแรกเลยเพราะใช้เวลาปั้นไม่เยอะนะครับหรือจะเล่นไปก่อนก็ได้แล้วค่อยไปเปลี่ยนในอนาคตก็ได้เหมือนกันนะครับวันแรกก็จะจบที่ประมาณนี้อ่ะแล้วก็มาถึงวันที่สองนะครับแต่ก่อนจะไปวันที่สองเนี่ยผมขออนุญาตสักนิดนึงครับขอสุ่มสักหน่อยดีกว่า <laughs> เมื่อกี้พูดถึงเรื่องในส่วนของสุ่มคู่หูใช่ไหมครับขอสุ่มคู่หูสักนิดนึงแล้วกันเพราะทีมผมเนี่ยยังไม่มีคู่เนี่ยตุนไว้ตั้งเยอะนะเดี๋ยวลองสุ่มสักห้าสิบทีกันดีกว่าพูดแล้วก็เริ่มเลยดีกว่าไม่อยากพูดพร่ำทำเพลงนะมาครับ คู่หูใหม่ชั้นยอดสีม่วงสีม่วงโอ้โห ไปต่อครับตีที่สิบปั๊บฟันอย่างนี้ มาไหมสีม่วงออกแล้วโอ้โหสีทองไม่ออกนะครับไหนขอดู rate หน่อยสินี่นะครับ rate ตั๋ววีรชนสีแดงอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับสีม่วงอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สีฟ้าอยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ rate ก็จะประมาณนี้ส่วนพวกรีวิวตัวละครนะครับนี่สีทองก็จะมีอยู่พวกนี้เลยนะอ่ะโอเคอันนี้เป็นสีม่วงที่เราได้รับแล้วนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปต่อครับจังหวะนี้ปึ้งปึ้งปึ้งมาครับเฮ้ยได้หรือเปล่าโอ้โหอะไรกันนี่มาอีกทีครับไม่ย่อท้อยี่สิบทีแล้วครับโอ้โหสีม่วงสีม่วง ปึ๊บออกไหมผมจะสุ่มจนกว่าจะได้สีทองนะผมถึงจะเลิกนะเฮ้ยมาแล้วสีทองมาหนึ่งตัวนะครับกงจื้ออู้นะครับอ่ โอเคแจ๋วแจ๋วแจ๋วใช้ได้นะครับมาออกหนึ่งตัวละเนี่ยเขาจะมี rate บอกด้วยนะครับทุกสิบครั้งเนี่ยจะได้รับคู่หูสีม่วงนะครับหรือว่าสูงกว่านั่นเองพูดแล้วก็ไปต่อเลยครับเอาให้ได้สักสองตัวค่อยพอมากี่ทีไม่รู้อ่ะสี่สิบทีแล้วมั้งเนี่ย สามสิบทีสี่สิบทีแล้วนะครับเอาโอเคครับตั๋วหมดตั๋วหมดไปต่อครับปึ้งออกไหมโอ้โหไม่ออกครับไปต่อครับออกไหมไม่ออกอีกออกไหมโอ้โหอ่ะซื้อครับซื้อไม่สนใจแล้วครับ <laughs> เติมมาเยอะครับไม่กลัวครับนานๆจะใส่หนักขนาดนี้สักทีเพื่อชาวเกลือของเรานะครับทุกคนมามันต้องออกสักทีบ้างแหละดูดิจะหมดสักเท่าไหร่เฮ้ย เอาเดี๋ยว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 เมื่อกี้ผมได้ตัวอะไรอะสีทองหรือเปล่าไปต่อมันเกินห้าสิบทีแล้วมั้งเนี่ยสุ่มน่าจะได้สักร้อยทีแล้วมั้งมาครับโอ้โหสุ่มไม่พักเลยยังหวะนี้ไปต่อครับ ไม่พักจริงๆครับไม่พักจริงๆครับไปต่อครับเออมาไปต่อครับโอ้โหหมดเยอะหมด <laughs> มาแต่ถือว่าก็โอเคอยู่นะเพราะว่าตั๋วทองออกไปตั้งตัวหนึ่งนะเฮ้ยมาอีกแล้วสองตัวครับทุกคนนี่เยยีนะครับโอเค ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ใช้ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของระบบกันดีกว่าเดี๋ยวขอดูรีวิวสักหน่อยดิทำอะไรได้เนี่ย skill ระยะกว้างนะครับนี่ก็ยังมีอีกหลาย skill ที่ยังไม่ปลดนะครับอ่ะให้ดู skill คร่าวๆประมาณนี้อุ้ยอย่าบอกนะผมได้มาสามตัวเลยเหรอนี่ได้เยยี่มาอีกหนึ่งตัวนะเยยีนะครับมีดบินความเสียหายโอเคก็เป็นสายโจมตีแล้วก็สายโล่หนึ่งตัวนะครับโอเคมามาดูกันต่อดีกว่านะครับพอวันหลังจากวันที่สองเนี่ยวันนี้เนี่ยระบบจะเปิดน้อยนะครับเหมือนเป็นการให้เราเนี่ยได้ทำการลองดื่มด่ำบรรยากาศกับระบบต่างๆที่มีอยู่นะครับเพื่อให้ชินก่อนแล้วเดี๋ยวรอคนที่เวลช้าด้วยนะครับจะเน้นไปที่พวกระบบกิจกรรมซะมากกว่านะครับในวันที่สองนะก็จะมีเปิดพวกเนี่ยครับกิจกรรมทัวร์นาเมนต์กิลต่างๆนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ พี วี พี แบบห้าต่อห้านะครับซึ่งพวกนี้เนี่ยผมทำไว้หมดแล้วนะสามารถไปลองย้อนดูคลิปกันได้นะครับต้องบอกเลยว่ามันมากๆและมันสุดๆนะครับสำหรับ พี วี พี แบบห้าต่อห้านะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับจะเป็นเหมือนระบบ skill อีกรูปแบบนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าระบบพลังภายในนะครับวันที่สองก็มีแค่นี้แหละตันแบบชิวๆนะครับเลเวลก็จะตันอยู่ที่ประมาณสัก สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด นะครับประมาณนี้เลยอ่าพอมาถึงวันที่สามนะครับอันนี้เนี่ยจะเริ่มเปิดหลายระบบขึ้นนะครับเวลสามสิบเจ็ดเนี่ยจะเปิดพวกระบบอาชีพรองอาชีพรองเนี่ยก็จะมีพวกนักล่าผู้คุ้มกันปราชญ์นักสำรวจนักปรุงมือปราบอะไรอย่างนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าแต่ละอันเนี่ยจะให้ทำเป็นแนวไหนอะไรยังไงนะครับเนี่ยยิ่งเลเวลสูงยิ่งอะไรเนี่ยก็จะมีโอกาสได้รับพวกชุดแจกฟรีด้วยนะครับพวกนี้เนี่ยเราก็ทำชิวๆเลยนะคุ้มกันสำรวจอะไรพวกเนี้ยแหละเนี่ยก็สามารถคลิกได้นะเส้นทางอาชีพแล้วก็เข้าร่วมหรือว่ากดไปก็ได้นะครับก็จะใช้เป็นพลังงานในส่วนของตรงนี้แล้วก็พอถึงเลเวลที่สี่สิบเอ็ดนะครับตรงนี้เนี่ยจะทำการเปิดระบบบ้านนี่เลยครับระบบบ้านเนี่ยเราสามารถปรับแต่งนู่นนี่นั่นเองได้แล้วก็อัปเกรดได้ด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดู ในส่วนของนอกบ้านสักนิดนึงนี่ครับอันนี้เป็นนอกบ้านเรานะส่วนอันนี้เป็นในบ้านนะครับยัง interior ไม่เสร็จนะครับทุกคน <laughs> แล้วก็ส่วนพอเลเวลสี่สิบสองนะครับเขาจะทำการเปิด dungeon โรงเตี๊ยมนะครับนี่พวกชุดอุปกรณ์อะไรพวกนี้เนี่ยก็จะได้เป็นระดับที่สูงขึ้นอันนี้ก็สำคัญนะครับต้องลงให้หมดทุกวันนะผมแนะนำเลยนะครับแล้วก็จะจบวันที่สามนะครับจะอยู่ที่เลเวลประมาณสักสี่สิบสองถึงสี่สิบสี่นะครับเก็บดันให้ครบเก็บ quest ให้ครบทุกอันแล้วก็อาชีพรองเนี่ยก็ทำไปพลางๆด้วยนะครับจะทำให้วันอื่นเนี่ยไม่เหนื่อยนะครับประมาณนี้สำหรับวันที่สามนะครับอ่ะเข้าสู่วันที่สี่ถึงวันที่ห้านะครับอันนี้ผมจะควบเลยละกันเพราะว่าวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยเวลกับเปิดระบบเนี่ยจะค่อนข้างน้อยลงแล้วนะจะเล่นง่ายขึ้นมากๆนะครับวันที่สี่วันที่ห้าเนี่ยพอถึงเลเวลที่สี่สิบห้านะครับเขาจะทำการเปิดเนี่ยครับระบบสี่สิบปะทะสี่สิบนะครับจะเป็นคล้ายๆเหมือน war guild นั่นแหละแบบนัวๆนะครับตีกันนัวเลยแต่อันนี้ผมยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปลองเล่นนะครับเพราะว่ายังไม่ถึงวันนะแล้วก็อีกอันนึงที่จะเปิดตอนเลเวลสี่สิบห้านะครับก็จะเป็นในส่วนของพวกระบบ rune rune เนี่ยก็จะเป็นเหมือนฝัง rune นะครับเข้าไปในพวกอาวุธของเรานั่นแหละที่ช่วยเพิ่มสถานะต่างๆ status ต่างๆให้อาวุธของตัวเรานะครับแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของพวกระบบพวกพ้องนะครับไอ้ระบบพวกพ้องเนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าจะคล้ายๆกิลแหละแต่จะไม่เหมือนกันนะครับตรงที่ว่าพวกพ้องเนี่ยจะได้รับพวก buff อีกทีนึงเป็นการรวมกลุ่มเพื่อนมากกว่ากิลนะครับเหมือนรวมพวกคนที่เล่นด้วยกันไว้เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยประโยชน์ต่อเพื่อนที่เล่นด้วยกันบ่อยๆนะครับจะได้รับพวก buff ค่าความสนิทปาร์ตี้อะไรพวกนี้นะครับก็จะค่อนข้างเหนียวแน่นกว่ากิลนิดนึงพอเข้าสู่วันที่หกและวันที่เจ็ดนะครับอันนี้เนี่ยก็จะทำการเปิดพวกระบบสร้างอุปกรณ์นี่เลยครับปุ๊บนี่ก็จะเป็นพวกสร้างเสื้อผ้าเข็มขัดนู่นนี่นั่นนะครับก็แล้วแต่ระดับแล้วก็สิ่งของที่เรามีนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยก็จะเปิดในส่วนของ dungeon แต่ว่าจะเป็น dungeon เรือนจันทราเมาไม้นะครับอันนี้ก็จะได้พวกอุปกรณ์พวกอะไรพวกนี้เหมือนกันก็เน้นลงให้ครบทุกวันนะครับอีกอันนึงก็จะเป็นในส่วนของท้าทายนะครับนี่จะเป็นในส่วนของความคืบหน้าพินอสูรนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นลงระดับชั้นนะครับยากง่ายแตกต่างกันไปนะครับก็จะมีส่วนประมาณนี้ส่วนในวันอื่นๆเนี่ยตั้งแต่วันที่เจ็ดที่แปดเป็นต้นไปเนี่ยอันนี้เลเวลก็จะขึ้นค่อนข้างช้าและก็จะเล่นค่อนข้างเนิบๆนิดนึงชิวๆนะครับเล่นกับเพื่อนกับฝูงอะไรอย่างนี้นะครับเสพความมันเสพความสวยแล้วก็ระบบก็จะเปิดวันละนิดวันละหน่อยนะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยแต่ละวันจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับไม่เกินสามชั่วโมงนอกนั้นเนี่ยที่เหลือก็เพื่อความมันของเราเองบางคนไปลง พี วี พี บ้างบางคนเปิด พี เค บางคนเล่นโดดร่มบางคนทำอาชีพรองบางคนเดินเล่นเสพงานภาพบางคนหาเพื่อนมันเป็นยิ่งกว่าเกมแล้วนะครับเกมนี้ <laughs> หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับของระบบที่สำคัญสำคัญทั้งหมดนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ